สวัสดีครับพ่อเลี่ยม
สวัสดีครับ
ที่นี่ที่ไหนครับพ่อ
ที่นี่คือ คาเฟ่โฮมสวีทโฮม ร้านกาแฟลูกชาย นะครับหรือที่ที่อีกแปลงหนึ่งที่ว่าเมืองพอหรือออนซอนเก้านั่นแหละ
ครับ ก็พามาทำอะไรพามาดูอะไรครับ
พ่อพามาดู ว่า เพราะคนชอบตั้งคำถามว่าปลูกต้นไม้จะได้ใช้หรือเปล่าจะไม่ตายก่อนเลยอันนี้พ่อยังไม่ตาย
มาตอบคำถาม
มาตอบ
คำถาม
อ่านะมาตอบโจทย์นะครับที่ถามว่าปลูกแล้วจะได้ใช้ไหม
หลายๆคนที่ถามใช่ไหมครับ
เนี่ยเรายังไม่ตายลูกชายมันก็เอามาใช้แล้ว
ครับ ภูมิใจไหมครับว่าลูกชายเอามาใช้
โอ้มัน มันอธิบายยากนะ ถ้าอยากจะรู้ความรู้สึกตรงนี้ทุกคนลองไปปลูกต้นไม้พาลูกปลูกแล้ววันหนึ่งเขาเอามาทำที่อยู่อาศัยแล้วจะมี มันอธิบายยากนะเขาก็เอาไปทำ เนี่ย เอามาทำเคาน์เตอร์ นี่คือเนื้อไม้มะฮอกกานี
ครับ
ทำเคาน์เตอร์เนี่ย เนื้อไม้มะฮอกกานี นะครับ ส่วนชั้นลอยเนี่ยก็ปูพื้นด้วยมะฮอกกานี เดี๋ยวพาเดินขึ้นไปดูชั้นลอยนะครับไม้มะฮอกกานี
ครับ ก็จะสั่งกาแฟไว้ก่อนไหมว่า
อ่าเอสเอสเอสฮอน ครับ double shot แม้แต่บันไดอย่างนี้นะลูกเนี่ย
ครับ
บันไดก็ปูด้วยไม้มะฮอกกานีเนี่ย
บันไดเวียนนะ
บันไดเวียน เนี่ยขึ้นสวเวลาขึ้นต้องจับดีๆนะ อาจจะเวียนลิ
ต้องกรุณาจับราวนะ
จะนายจะจับราว <laughs>
เวลาขึ้นต้องเหยียบฝั่งที่มันกว้างๆนะมันจะได้ไม่ไม่สะดุด
จะได้ไม่สะดุดเนี่ยมาดู
เองนะ
เผื่ออยากให้ทุกคนไปปลูกต้นไม้ ไว้ สำหรับทำที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัยก็เป็นปัจจัยหนึ่งขอ้งปัจจัยสี่นะเห็นไหม
โอ สวยงามเลยนะพ่อเนื้อไม้
ดูเนื้อไม้ดิ เนื้อไม้มะฮอกกานีอายุสิบกว่าปีอ่ะ
ครับ
นะ
สิบกว่าปีมันก็จะได้ได้ประมาณหน้า
สิบกว่าปี
ประมาณแปดนิ้วแต่
ที่จริงมันได้หน้าแปดนิ้วแต่นี่
แต่เวลามาผ่า
อันนี้เขาทำสี่นิ้วมั้งสี่นิ้วห้านิ้ว
มา อ่ามามาผ่าปีกมาเปิดปีกออกแล้วมันก็ได้ห้านิ้วใช่ไหมพ่อ
ร้าน ของร้าน เขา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 ตั้งใจทำห้านิ้วนะ
ครับอืม
มันก็ได้ทั้ง อืม
อืมครับ
ทำเนี่ย สี่ สิบกว่าปีก็ข้อดีของไม้มะฮอกกานีนะลูก เวลาเวลาแปรรูปเวลาเลื่อยอ่ะ เนื้อไม้มันจะไม่แตก
อ๋อ
อ่า ไม่แตกเลยแล้วก็คงสภาพ แล้วก็แห้งไว
ครับ
โอบแบบธรรมชาติ
ได้ได้ยินพ่อบอกว่ามันเป็น ไม้ไปทำเครื่องดนตรีด้วยใช่ไหมครับ
โอ้หนึ่งในไม้ห้าพลังพ่อนะ
หนึ่งในให้ห้าพลังครับ
เพราะฉะนั้น ใช่ ทำบ้านได้ทำทำ ดนตรีเครื่องดนดนตรีที่มีสายทั้งหลายเนี่ยทำจากไม้มะฮอกกานีจะเสียงเพราะ นะครับ
ครับอย่างเช่นกีตาร์อย่างนี้ใช่ไหม
อย่างเช่นกีตาร์อะไรไอ
อะอะคูเลเล่แล้วก็
อาคูเลเล่ที่เขา
ไอไวไวโอลินที่ที่ที่สี
ในโอเรียนพวกนี้ ใช่ใช่
ครับ
ไม้มะฮอกกานี นั้น ถ้าใครมีที่ดินเนี่ย เนาะ สักไร่สองไร่ควรจะแบ่งโซนไว้ปลูกไว้ไม้ไว้ทำบ้านที่อยู่อาศัยได้เพราะไร่หนึ่งปลูกต้นไม้ได้ตั้งพันกว่าต้น
ครับ
ถ้าปลูกแบบพ่อเลี่ยมนะ โดยประมาณนี้ลูก
อย่างอย่างอย่างที่ปูพื้น ร้านกาแฟเนี่ยใช้ไม้ประมาณสักกี่ต้นพ่อเนี่ยสัก สิบสิบห้าต้นประมาณนี้ก็
โอ้ สิบสิบกว่าต้นประมาณสิบกว่าต้นเนาะ
นะ
สิบต้น
อ่า ครับ
แต่มัน มายังไม่หมดหรอก
ครับก็ก็คืออันนี้ก็คือใครมีที่น้อยๆก็ปลูกติดไว้ห้าต้นสิบต้นร้อยต้นเนาะพ่อก็ก็
ใช่เนี่ยอย่างอย่างดูดู
ก็มีบ้าน
ดูอย่างอย่างข้างๆคาเฟ่เนี่ย
ครับ
ดูดิมันมันปลูกได้กี่ต้นอ่ะ
<laughs> พื้นที่ไม่ต้องเยอะนะ
ไม่ต้องเยอะเลยเนี่ยพื้นที่ไม่ถึงไม่ถึงงานแล้วมั้งเนี่ย
ครับ ปลูกแบบเก้าคูณเก้าเหมือนเดิม
เนี่ยเก้าคูณเก้าแล้วมันก็โตไม่เท่ากันหรอกตัวไหนโตก่อนแล้วเอามาใช้ประโยชน์ก่อน
ครับผม
นะ
ก็ขอบคุณสำหรับ
อันนี้
ความรู้มีมีอะไรเพิ่มเติมไหมพ่อ
แต่แต่นี่ไม่ใช่ไม้ฮอกกานีนะอันนี้ไม้สัก
อันนี้ไม้สักนะ
แต่สำคัญที่สุดเนี่ย ศาสตร์ของพระเจ้าอยู่หัวรอเก้าเนี่ยคือคำตอบสุดท้ายลูก
ครับยกไว้เหนือหัวเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยถ้าใครน้อมนำศาสตร์พระเจ้าอยู่หัวไปใช้นี่ พ่อนี่ยังไม่ได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะได้มั้ง ถ้าใครเอาไปใช้ศาสตร์ของพระเจ้าอยู่หัวไปใช้ได้สัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โอ้เป็นผู้ที่มี
มีกินมีใช้
มีกินมีใช้ประกาศอิสรภาพแล้วชีวิตจะไม่จนตลอดชาติเลย
ครับมีบ้านอยู่
โอ้ยมีปัจจัยสี่สำคัญ
ครบเลยนะพ่อนะ
มีครบเลย
ครับขอบคุณครับพ่อ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ